วันนี้ สิบสี่ เมษายนนะคะ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทย พามาเดินชมตลาดเทศบาลสามจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ของขายเยอะแยะเลยนะคะ แม่ค้า ขายผลไม้ ขนมนะคะ มะม่วง
เช้าจันทร์ โอเค เช้าจันทร์จะตั้งให้สิบเอ็ดสิบของจริง
ยาวๆไปครับยาวไปครับยาวไป
ขายเยอะมากนะคะรถก็ติดนะคะ ตลาดเทศบาลสามจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
สงสัยกินฝอยทองมากน้ำตาล
เทศบาลสามจังหวัดอุตรดิตถ์ ของขายเยอะมากนะคะ ก็ของทะเล ผลไม้
ซื้อขนมมา ขนมชมพูเนี่ยนะนี่ ไม่ขอเอาไปแล้ว
ผลไม้
มีไหมมีไหมมีมีมีเอาสไลด์ตาเอาสไลด์บ้าง เท่าไหร่นะ ห้าบาท
เห็นแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไปเลย
ไปเลยพี่พร
เฮ้ยซื้อข้าวไปรีบกลับไปเลยไหม
เดี๋ยวไปซื้อตรงนู้น นี่จะเป็นขนมจีนนะคะโซนขนมจีน
อันนี้หกสิบอันนั้นลูกเท่าไหร่นะ สี่สิบสองลูกแปดสิบ
อ๋อผลไม้หลายอย่างเลือกได้จ้ะ ปลาดุก
ปลาทู
ขอปลาดุกเลย
เป็นปลาเผา
นู่นเลยเปล่า
ปลาเผาตัวใหญ่
นี่นะคะ
ๆปลาสดๆนะคะ
ว่าอะไร ไม่ไป วันนี้ ร้อยตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ก็ไม่ตายอ่ะ ก็ไม่ไปไม่ได้ อ๋อ เหลือในถาดนี่แหละเหลือแค่มันถาดมันเหลือเมื่อวานก็เลยแช่เย็นไว้
ตัวใหญ่
ไม่ใช่เย็นเหรอเนี่ยเขาเมื่อวานเหรอ วันนี้ไม่มีละ อันนี้ของเทศบาลเขาเอาไว้
ผลไม้ ส้มนะ ดอกไม้พวงมาลัย มาพรช่วยถือ
สามร้อย
อ๋อ
อ๋อ ไม่เอาค่ะมันไม่ยืดลองแล้ว
พาพี่สาวมาเดินตลาดนะคะ หาซื้อกับข้าวไปทำ วันสงกรานต์นะคะ จบคลิปนะคะ ตลาดเทศบาลค่ะ